เพชรบูรณ์ค่ะ
สานสายใยใจไทยทุกภาค
อ๋อจดทะเบียนบริษัทเลยเหรอครับไอ้เป็นไอ้จดทะเบียนเป็นเป็นเป็นจังหวัดเลยเหรอครับ
สานสายใยไทยใจไทยทุกภาค ตำบลบุ่งน้ำเต้าค่ะ ประธาน
ตำบลบึงน้ำเต้า
วิสาหกิจ ค่ะ
นะครับ
กิจกรรม
กิจกรรมเป็นแปรรูปพืชผักและผลไม้ค่ะ เป็นแปรรูปค่ะ
อ่าแล้วก็ขอบคุณมากครับเอาฝากเอ่ออะไรจะฝากเอ่อคำจันจะฝากไปกับ เอ่อผู้ที่จะชม YouTube
ครับก็ ขอฝาก กด ไลค์ กดติดตามนะครับ YouTube
อ่าธุรกิจชุมชน
ธุรกิจชุมชนนะครับก็ผม เลขา กลุ่มภาคีเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนสานสายใจทุกภาคนะครับก็ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเป็นตัวแทนวันนี้ขอบขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับอ่ะ สานสายใจไทยทุกภาค สองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เฮ้ โอเคขอบคุณมากครับไว้ชมกันต่อไปนะครับเราจะไปกันทั่วประเทศนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ